สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ป้ามาถึงตลาดวานอนแล้วนะตอนนี้ อ่ะเห็นบอกว่ามาดูรองเท้า ให้กับน้องน้ำมนต์นะเนื่องว่ารองเท้า น้องน้ำมนต์หายค่ะ หายคู่เลยนะพี่น้อง อืม มีบ่พอดีร้านตรงนู้นไม่มีนะมาดูร้านตรงนี้นะคะ
รองเท้านักเรียนค่ะ อ่าสี่สิบสามสีน้ำตาลค่ะ
เราได้สี่สิบสาม ใช่ไหมคะ
อ่า สี่สามใช่ไหมคะ
จ้าสี่สาม
อ่ากางเกงค่ะเขาบอกว่ากางเกงมันสั้น
เอาเบอร์ไหน
กางเกง
สีน้ำตาล
เบอร์ยาวยาวยี่แปดสีน้ำตาล
ยี่สิบแปดเท่าไหร่คะ
เขาจะตัวสูง อ่าเอาสามสิบมีไหมคะ
แปดเท่าไหร่
เขาเป็นคนผอม
โอ้ยคิดออกแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันอันนั้นเนาะ
ลูกชายโทรมาบอกแม่รองเท้าหนูหายมาสั่นวะก็เลยซื้อไปให้เขา กางเกงสีน้ำตาลเป็น
แสดงว่าเพิ่นใส่สิบแปดยี่สิบแปดเอายาวกว่านั้นยี่สิบสามสิบไหม
ค่ะค่ะเอาอ่าปลาสมอมีไหมคะ
ค่ะ
สมอ โรงเรียนกับให้แม่นะนั่น เดี๋ยวเราผูกเชือกไว้เลย
เอากี่ตัวสองตัวไหม
สองตัวค่ะเพราะว่าซื้อ
เสื้อเอาไหมคะ
คะ
เสื้อเอาไหม
เสื้อไม่เอาค่ะเสื้อพอกางเกงเขาซื้อเผื่อไว้แล้วมันสั้น ต้องผูกลงผูกให้ก่อนเพราะเขาอยู่โรงเรียน
มันมีสิบเก้ายี่สิบเก้าถ้าเพิ่นสั้นก็เลยเอาเอาเอายี่สิบให้
คนตัวคนตัวคนยาว
ยี่สิบสามสิบน่าจะพอดี
ได้ได้ ได้
ถ้าสิบเก้ามันอาจจะ
ที่สามสิบ
เกินสิบแปดนิดเดียวเอง
ใช่
แล้วเอาอะไรอีกคะ
อืมของพี่โอมยังยังใส่ได้อยู่ไม่เป็นไรค่ะเอาตอนนี้ก่อนค่ะ ผูกเชือกให้ก่อนว่าต้องไปให้ที่โรงเรียน
หนูจะไปที่โรงเรียนเลย
รองเท้ารองเท้าหาย แม่มาสกลพอดีแต่ว่าแม่ออกมาแล้ว
เสื้อไม่เอา
ค่ะ ได้
ตกลงเบอร์อะไรป่ะ
สี่สิบสาม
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 ร้านร้านแรกเขาเอเขามีสี่สิบแล้วไปสี่สิบสี่เลยแต่สี่สิบสี่มันก็จะใหญ่ไปแต่เท้าเขายาว
อ๋อ
สี่สิบสามกางเกงก็น่าจะพอดี พันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
เดี๋ยวเราก็ต้องรีบไปรับที่นอนอีกที่นอนเรามาเห็นไหมป้ามองอ่ะนะ
หืม
เขาเตรียมส่งเราจริงๆด้วย
ที่นอนที่ไหน
ที่นอนที่ป้าบอกว่า
ที่นอนที่ร้านที่เราผ่านเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
ทำไมเหมือนของป้าของป้าจริงๆ
อ๋อเหรอ
ก็เหมือนของป้าที่เขาโทรมาเมื่อกี้พอดี
เขาโทรบอกว่าที่นอนจะเข้าไปแล้ว
ที่นอนของผู้ใหญ่
อ๋อ
ใช่ค่ะซื้อที่นอนให้ลูก
อ๋อ เพราะว่าที่นอนของผู้นอนเด็กเลย
ก็เลยว่า ป้าดูอะไรไม่ผิดเลยเนาะ
ให้ลูกชายเลยพอดี
แปลกมากเลยนะเมื่อกี้ผ่านมา
อืม
ทำช่องให้เข้ามา
ที่ที่นอนนะแล้วป้าก็พูดตอนนั่งอยู่ตรงนี้
สี่
เอ๊ะเหมื ที่นอนของป้า ก็จะก็ทางร้านโทรมา
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะตามไปนะบอกว่าผ่านเมื่อกี้นี้เราบอกเดี๋ยวมาเอามาให้ลูกก่อน เอาที่ให้ลูกก่อนเดี๋ยวไม่มีรองเท้าใส่ออกมา เราต้องรีบกลับไปรับที่นายนะไปรับรับที่นอนเพราะว่าลุงไม่อยู่นะลุงก็ออกมารับเด็กๆ
อ๋อเดี๋ยวลุงต้องมารับเด็กๆ
โอ้
ใช่เราจะกลับ
เออ
ค่ะ
มนุษย์แม่
ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจ
ป้า แม่
อืม
ไป
น่ะ
รองเท้าได้เดี๋ยวไปรับที่นอนต่อ
อืม
เรียบร้อย บอกแม่หนูอยู่โรงพยาบาล มาทำอะไรอยู่โรงพยาบาลแล้วลูกเป็นอะไร ทุกคนมาเล่นบาส เล่นบาสหลังโรงพยาบาลตรงนู้นใช่ไหม
บอกว่าเข้ามาในโรงพยาบาลแล้วตรงนั่นไงนั่นไงนั่น
เดี๋ยวไม่ ฮะ
อ่าเจอแล้วนั่นไงนั่นน่ะโรง
เจอแล้วนะ
รองเท้าหายไม่มีรองเท้าจากโรงเรียนมาโรงพยาบาลทุกคนมันไม่ใช่
พยาบาลนั่น
แล้วมายังไง
มันไม่ใช่ใกล้ๆมันเล่นบาสอยู่
แล้วเล่นบาสโดยไม่ใส่รองเท้า
เพื่อนพาขี่มอเตอร์ไซค์มาหรือเปล่านะ ทุกคนดูดูเขาทำกับป้า ที่นอนก็จะมาดูดิ โอ้โห
อืมนู่น
นี่แม่ก็ห่วงไม่มีรองเท้าใส่
นู่น
อ๋อ
นู่นนะ
ไม่น่าอยากให้พ่อทำสนามบาสให้แบบนี้
อืม
เขาบอกว่าพ่อ พ่อทำสนามบาสให้แบบนี้หน่อย
เออ อ๋อเขามา
นั่น
เที่ยงแล้ว
มอไซค์กับเพื่อน
ใส่ ใส่แค่ถุงเท้าเล่นบาส
อืม ใส่แค่รองเท้าเล่นบาสสุดยอดไอ้หนู
อืม นี่ไง
โอ้โห
มามอไซค์กับเพื่อน
เป็นไง
ไงใส่ถุงเท้าอ่ะ
มาเอาเลย มาเอาเลยลูก
โอ้ยเดินเหมือนลุงเลยเนาะ
โอ้ จะกลับพร้อมแม่หรือเปล่า
โอ้ยน้องน้ำมนต์
กลับพร้อมแม่หรือเปล่าเนี่ย
เหมือนลุงเลย
นี่เล่นกับเพื่อนรอพ่อไง
รอพ่อแล้วพ่อมาพ่อมารับตรงนี้เหรอลูก
เออ
พ่อก็จะไปนู่นเดี๋ยวเพื่อนเขาจะไปส่งไง
พ่อจะไปส่งนอน
อืม
อืม
โอ้โหแล้วรองรองเท้าไม่มี
น้ำ เปิดไหมเนี่ย
แล้วมันหายไปได้ไงรองเท้าวะเนี่ยลูก
เล่น
ขอบคุณครับไปยังเนี่ย
ขอบคุณครับ
เออ
เล่นไอ้เล่นเกมการ์ดกับเพื่อนในห้องแล้วออกมาปุ๊บบอกแล้วครับแต่ครูให้ไปแจ้งใส่ไม่ได้
อืม
ฮะ
เดี๋ยวต้องมาแก้
คลายเชือกออก
แม่กลับแม่กลับแล้วก็บอกพ่อด้วยนะ
เบอร์สี่สามหรือเปล่าลูกมันเล็กจังเลย
ไม่น่านะ
เฮ้ยมันจะก็เบอร์สามสี่ให้เหรอลูกโอเคโอเค ไปไปไปที่เรามาแล้ว
อืม
โอเค ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ดีนะเขา
อืมอ่ะสักหน่อยที่เก็บเก็บสักหน่อยที่
เขาเรียกว่าอะไรเขาใส่ใจเล่นกีฬาเนาะ
อืม
ไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าเขาจะแบบ
สักสักหน่อย
เนี่ยมาเล่นบาส
ลงทุนมาแต่ทั้งที่ไม่มีรองเท้า
เขาบอกว่าอยากให้พ่อทำสนามบาสให้แบบนี้อ๋อแบบนี้นี่เองอ๋อมีคานออกมา
อืม
อ๋ออยาก
แบบนี้
อยากให้พ่อทำสนามบาสให้
เอออยากให้แบบนี้
เนี่ยมาเล่น
อ๋อ
สุดยอดทุกคน นี่เป็นไง โอ้โห
มาเล่นบาสกับเพื่อน
แต่เขาเลิกเรียนกันหมดแล้วนะก็รอพ่อมารับ
นี่เป็น
รอลุงช่างมารับ
สนามบาสของอาคารพัก
อืม
ป้าบอกให้กลับบอกว่าเดี๋ยวรอลุง
พยาบาล
เล่นบาสรอ
โอ้ยยิ้มหล่อยังเลยวะ
ไม่งงที่ไม่มีรองเท้าก็มาเล่นบาสได้ได้ยังไงเนี่ยไม่กลัวเท้าเจ็บเนาะ
อืม ใส่ถุงเท้าไง
ไม่เป็นเราเราไม่เอานะต่อให้อยากเล่นขนาดไหนแต่มันไม่มีรองเท้า
อืม
อยู่โรงพยาบาลแม่นะเขาบอกนะอยู่โรงพยาบาลแม่อ้าว
ก็ ตอนแรกนึกว่าลงอะไรนะลงบาส
โรงพยาบาลโรงพยาบาลไม่โรงพยาบาลมันหกตรงโดมหรือเปล่าไม่ใช่แม่โรงพยาบาลฮะ
เออคิดว่าแถวโดมหน้าโรงเรียน
โรงพยาบาลนี่ไปใหญ่ตกใจใหญ่เลยคนนี้
เออ
นึกว่าหูแว่วไอ้อยู่โรงพยาบาลได้ไงวะ
อ่ะก็เรื่องกลับ
อืม
วังปูแล้วนะฮะไปรับที่นอนต่อ
อืม